สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่กับเกม LINE Rangers ครับผมมาวันนี้หลังจากที่ปิดลีกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอืมก็วันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาหา Collabo Ranger กันดีกว่านะครับอันที่จริงแล้วผมก็ได้อัดคลิปไว้แล้วแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันเกิดปัญหานิดหน่อยก็คือเรื่องผมก็ได้ทำการลง Windows ใหม่อะไรเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับคลิปเก่าที่อัดไว้อ่าคลิปเปิดอ่ากาชาเนาะซึ่งตอนนั้นผมอัดคลิปอ่าเปิดกาชาด้วยตัวกาชานะอืมอันนี้ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะโอเคหายก็ช่างมันแล้วกันนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาด้วย ruby กันดีกว่านะครับแล้วอ่า ruby จาก พี วี พี เนาะโอเควันนี้ก็เอ่อวันนี้ก็เปิดกัน สามสี่ ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับก็ครบครบทุก ไอ ดี นะซึ่งแต่ละ ไอ ดี เนี่ยไม่รู้ว่าจะเปิดกาชาหรือว่าเปิดเกียร์ดีนะโอเคซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยเอ่อผมได้ frieren มาแล้วนะเอาตรงนะ frieren เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะปั้นดีหรือเปล่านะเพราะว่าในทีมผมเนี่ยตัวธาตุไฟเยอะมากนะสำหรับ ไอ ดี บากิของผมนะครับอ่ะ frieren อันนี้ frieren ผมได้ทั้งอ่าแปดดาวธรรมดาแล้วก็อ่าแปดดาว ultra นะอยู่ในเอออยู่ในเออ frieren frieren โอเคนี่ไงอ่าผมได้ทั้งสองตัวเลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้แล้วพอมาดูในทีมผมเนี่ยโอ้โหธาตุไฟยังเยอะนะโอ้โหอ่าปรับเป็นธาตุไฟนะครับโอเคอ่าธาตุไฟผมเยอะมากโคนี่บินเอ่อมิริมนะครับโอเคคิริวเมงูมินนะโอ้โหขนาดผมยังมีแจ็คเลยนะโอ้โคลโบอะไรนะเอ่ออ่ามหาศึกคนชนเทพเนาะรอบนั้นผมก็สุ่มได้โอเคอานัตสึก็ยังมีนะครับอ่าฟรีเลนมาอีกผมบอกเลยว่ามันเยอะจนเกินไปแล้วนะสำหรับตัวธาตุไฟที่ผมมีอยู่นะตอนนี้นะซึ่งผมไม่รู้ว่าการที่ผมจะปั้นอ่าฟรีเลนเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าผมจะแทนตำแหน่งไหนนะจะแทนคนนี้บินเหรอทั้งที่ผมก็เล่นคนนี้บินอยู่เลยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับแต่พอปั้นมาเผื่ออ่าได้ใช้ไม่ใช้ก็ว่ากันอีกเรื่องแล้วกันนะเดี๋ยวอาจจะปั้นมารีวิวก่อนนะครับประมาณนั้นนะโอเคคงพูดมากแล้วละครับโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับสำหรับกาชาเนาะซึ่งอ่า ไอ ดี นี้มีสองร้อยสี่สิบก็รับจากอ่า พี พี มาแล้วนะอ่าสองร้อยสี่สิบเนี่ยไม่พอสุ่มกาชาแน่นอนแถมผมก็ไม่อยากสุ่มด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสุ่มตู้นี้แล้วกันนะไอ้พวกธาตุไฟนะครับอันนี้เอาตรงนะผมอยากจะได้ไอ้พวกคาถาให้กับไม่บาวล็อกนะครับอันนี้มันมีลด cooldown ลด cooldown Ranger ไงผมก็เลยอยากได้นะครับโอเค ประมาณนั้นนะแถมก็ติดให้กับเมโกมินหรือว่าเจ้าบากิก็ได้นะครับโอเคไหมสุ่มเกียร์นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ไป let's go นะอ่าไม่ว่าจะเป็นเจ็ดดาวนี่ก็น่าสนใจนะครับอย่างน้อยก็ลด damage ให้กับบากิผมได้นะครับแต่ผมคิดว่าผมไม่ติดให้ให้กับเมโกมินอยู่แล้วนะอืมหรืออาจจะติดฮึบ แต่ก่อนอื่นต้องเปิดให้ได้ก่อนอือหือหกดาวสองชิ้นแล้วนะฮึบอืมสามชิ้นเจ็ดดาวเอาห้าดาว โอ้โห ดูเกียร์ที่มันออกมาให้ผมสิโอ้ดูนี่สิโอ้คุณดูนี่โอ้มันเยี่ยมไปเลย ผมอยากจะตะโกนบอกเลยว่านี่เหี้ยอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับโอ้โห พี่พี่ทำอะไรเนี่ยผมจะตีได้กับใครดีอ่ะอืม ไว้เหรอติดให้กับไว้เหรอไว้ก็น่าสนใจนะ เอ่อเมงูมินหรือว่าตัวไหนเอ่ยตัวไหนดีโอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะโอเคก็ไอดีนี้ได้เกียร์ที่ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วนะเป็นเกียร์เร็วขนาดเจ็ดดาวด้วยนะครับแต่ก่อนก็อาจจะเก่งนะแต่ว่าตอนนี้สู้เกียร์ใหม่ๆไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะเดี๋ยวเรื่องฟรีเลนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะสำหรับจะปั้นหรือไม่ปั้นนะโอเคประมาณนั้นนะโอเคผมคิดว่าเดี๋ยวไป ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่านะครับ ไอ ดี อื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเปิดเกียร์นะโอเคไป let's go โอเคครับมาอยู่ที่ ไอ ดี เจ้า ทนายกันนิดนึงนะโอเค ไอ ดี นี้มีห้าร้อย รูปี้นะซึ่งณตอนนี้ผมอยากถามว่าอยากได้ฟรีเลนไหมอยากได้มากนะเพราะว่าทีมนี้ไม่มีธาตุไฟดีๆเลยนะจะบอกว่าอายนั่นไงครับก็ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเปลี่ยนอายแล้วล่ะอืมแต่ว่าความสามารถอายมันก็ยังดีอยู่นะไอ้พวก stun สายพลังเนาะอย่างนั้นก็มา stun ในพวกบาวอัศวินบาวมายากลอ่าเอเลนประมาณนั้นนะก็ยังพอได้อยู่นะแต่ว่าณตอนนี้นะผมคิดว่าถ้าได้เฟรุนมาก็ดีเหมือนกันนะผมจะเอาไททาเนียออกไปเลยก็ได้นะเพราะว่าอาจจะมีตัว buff เพิ่มความกว้างของพื้นที่มาด้วยนะครับประมาณนั้นนะโอเคไอดีนี้อยากได้ทั้งฟรีเลนแล้วก็เฟรุนนะครับไป อืมอ่ะเอาตู้นี้แล้วกันนะมันจะเป็นตู้เพิ่มโอกาสสำหรับฟรีเลนและเฟรุนโอเควันนี้เดี๋ยวมาเปิดกาชาอ่าเรนเจอร์แล้วก็เกียร์ด้วยนะครับไป เอ่อขอยกเลิกสักอ่าสี่ห้าทีนะเอาไม่เกินสี่ห้าทีแล้วล่ะน่าจะเกือบหกถึงเจ็ดทีนะครับโอเควันนี้ก็ไม่ใช่ไอดีนี้ก็ อ่าเรื่องเกียร์เนี่ย ผมก็ยังสองจิตสองใจนะถ้าเอาตรงนะอยากจะได้ของธาตุน้ำมากเลยนะโอเคนักท่องวิหาเพราะอะไรธาตุน้ำเล็มผมเนี่ยยังไม่มีโดนแน่นอนโอ้โหในตำนานป๊อปนะโอเคโมซาร์ทโอเคเจสสิก้าโอเครู้เรื่องโพไซดอนแต่ละตัว <laughs> ไม่ออกเลยว่ะ เสียใจว่ะ เออเดี๋ยวมาเรื่องเกียร์นิดนึงนะครับโอเคเกียร์เนี่ยผมคิดว่าผมก็อยากได้นะคาถาของเฟรุนนะครับอืมอันนี้ก็ดี ประมาณหนึ่งเลยนะไม่ใช่ประมาณดีมากๆเลยนะเอออ๋อถ้าได้เฟรุนมาเนี่ยคาถานี้จะตกเป็นของน้องเลยนะก็มันเพิ่มความกว้างของทักษะด้วยนะครับต้อง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มเยอะกว่าอ่าเจ้า อะไรนะมันม็อบนะไซโคนะม็อบไซโคมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่อันนี้มันบวกกับของเกียร์ไปด้วยโดยพื้นฐานแล้วเฟรุนเนี่ยเขามีความกว้าง skill เพิ่มแค่ยี่สิบ บวกจากของเกียร์ไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะกว่าเจ้าม็อบไซโคอยู่แล้วนะหรือว่าเอาไม้คาถาไปติดให้กับม็อบไซโคก็ได้นะอันนี้ก็จะเยอะกว่าเฟรุนไปเลยนะครับโอเคเอาเป็นว่าผมขอเลือกไม้คาถาของเฟรุนแล้วกันนะครับโอเคในการเปิดเอาเนาะ โอ้ย ผมรู้สึกแปลกๆนะไม่รู้ว่า ไอดีนี้มันติดอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้ collabo ranger มาสอง collabo แล้วนะ โอ้โห โอ้โห เละเป็นโอ้ย เหมือนจะดีนะ เชี่ย เหมือนจะดีนะแต่ว่านิดนึงอ่ะ ติดนิดนึงอ่ะทำไมไม่เอาเกียร์ เออโอเคน่าจะเออ โอเคมามาให้กับเอเมเลียก็ได้นะเอเมเลียก็น่าจะเต็มสูบแล้วนะเออก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ ดี นี้ก็ถือว่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะครับโอ้ มันก็ติดอยู่หลายเรื่องนะเนี่ยเออ โอ้ เอาแล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยว ธาตุไม้ไอดีนี้มันเยอะซะด้วยนะไม่ใช่น้อยๆนะไอพวกทนายก็เป็นธาตุไม้ด้วยนะ อืม โอ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปอ่าไต่ไม่ใช่สิ stage วิ่งนะครับแล้วก็เอากาชามาเปิดแล้วกันผมคิดว่าเดือนนี้น่าจะเปิดแค่กาชาเกียร์นะส่วนกาชาเรเจอร์เนี่ยผมคิดว่าก็ขอผ่านไปแล้วกันนะรู้สึกว่าอืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาตัวไปเปิดประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรื่อง ruby เนี่ยผมจะเน้นไปทางกาชาเกียร์อย่างเดียวนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวไป ไอ ดี กันต่อไปดีกว่าเป็น ไอ ดี ที่ซื้อมาเนาะซึ่ง ไอ ดี นั้นไม่รู้ว่า มีอ่าอุปกรณ์ไม่ใช่สิมี ruby เท่าไหร่นะครับโอเคงั้นผมคิดว่าเดี๋ยวเรากันไปเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับมา ไอ ดี ที่ซื้อมาเนาะโอเค ไอ ดี นี้มีสามร้อย ruby เนาะผมก็รับจาก พี พี มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ไอ ดี นี้ถามว่าตัว Ranger เนี่ยผมค่อนข้างจะได้ไหมก็รู้สึกว่าธาตุน้ำผมก็มีแล้วนะธาตุไฟเนี่ย frieren อันนี้ก็ผมก็มีแจ็คแล้วก็มีกูมินนะส่วนธาตุไม้นะไอ้พวกธาตุไม้เนี่ยก็ใช้งานไม่ค่อยจะได้นะไอ้พวกชายหรือว่าอ่าสตาร์นะมันก็เฉยๆนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเปิดเกียร์กันดีกว่านะครับโอเคสำหรับเกียร์ดีนี้นะเกียร์ดีนี้อืมผมผมมองว่านะตอนนี้ผมคิดว่าต้องเป็นคาถาของ frieren นะครับถ้าได้ที่ประดับผมของเฟรุนก็ดีนะครับหรือได้คาถาของ frieren ก็ได้นะครับโอเคหนึ่งเลยผมจะติดให้กับเมกูมินได้นะครับเอาตัวนี้แหละนะครับสำหรับเกียร์เนาะเอ่อถ้า เมกูมินตอนนี้ผมยังปั้นไม่ max นะอ่าณตอนนี้ผมคิดว่าผมก็ต้องใส่ให้กับเจ้าแจ็คไปก่อนนะครับโอเคต้องได้ก่อนอือหือแซ่บปีศาจฮึบกางเกงฮึบ นาฬิกาหัวกะโหลกโอ้โห โอ้โห และเป็นขี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะโอ้โห โอ้โห เจ้าบังอาจมากเลยหรือ <laughs> โอเคสำหรับเกียร์ใน ไอ ดี นี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ แบบยังไงล่ะถามว่ามี ไอ ดี นี้เกียร์ดีไหมก็มีดีประมาณนึงนะแต่ผมอยากจะให้แบบอ่าอยากได้มากกว่านี้นะเพราะว่าหนึ่งเลยพื้นฐาน Ranger ผมใน ไอ ดี นี้มันดีเยอะแล้วนะก็คือ Ranger ดีๆมันมีแต่ว่าเกียร์น่ะมันไม่มีนะครับอืมก็เลยอยากจะเปิดเกียร์ให้กับ ไอ ดี นี้มากๆนะครับอืมประมาณนั้นนะ โอเคถึงเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยเก็บกันใหม่นะครับก็เปิดกันทั้งเดือนอยู่แล้วนะสำหรับเรื่องเกียร์ ไอ ดี นี้นะครับโอเคผมคิดว่าต่อไปก็คงจะเป็น ไอ ดี สุดท้ายกันแล้วนะครับก็คือ ไอ ดี หลักของเรานั่นเองนะครับ ไอ ดี หลักเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะถลุงเปิดเกียร์กันให้หมดนะครับ โอเคประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวตัดไป ไอ ดี หลักกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับ ไอ ดี หลักของเรานะ โอเค ไอ ดี หลักเนี่ยผม ต้องการเกียร์เป็นอย่างมากนะ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยน้อยชิ้นจริงๆนะครับอืมผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดีกับ ไอ ดี หลักมิฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเรื่องตัวละคร Ranger เนี่ยผมก็คงจะปัดตกไปนะก็น่าจะไปเน้นเรื่องการเปิดกาชาเกียร์กันอย่างเดียวนะครับ โอเคนะตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเออผมจะติดให้กับหลายตัวมากเลยนะอ่าตัวแรกนะครับอ่าม็อบไซโคก็น่าจะติดหรือว่าเมกุมินก็อยากจะติดให้นะครับอืมแถมไปเอมิเลียด้วยนะ มีหลายตัวเนี่ยอยากติดให้มากนะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่าอืม เกียร์ที่ผมต้องการนะก็คงจะเป็นคาถาของอ่า frieren นะครับ อืมคาถา frieren อย่างน้อยก็ติดให้กับเจ้าเมกุมินได้นะครับโอเค ประมาณนั้นเนาะโอเคเอาเป็นว่าอืม เอาเป็นอ่า ตู้นี้แล้วกันนะครับโอเคแม่คาถาของเฟรุนหรือว่า อ่าเราจะเปิด ตู้หนึ่งแล้วก็ตู้สองไปด้วยกันหรือเปล่านะโอเคผมคิดว่าเปิดอ่าสองตู้ไปเลยแล้วกันนะ อืมโอเคสำหรับตู้แรกผมขอยกเลิก สี่ห้า ทีแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคป่ะไม้คาถาของอ่าฟรีเรนเนี่ยมันมีลด cooldown Ranger โดนแน่นอนแล้วก็พลังโจมตีรวมนะครับนึบอือหือ ซึ่งถ้าติดให้กับเจ้าเมงูมินเนี่ยน่าจะดีมากเลยนะอย่างน้อยก็ลด cooldown Ranger เมงูมินอือหือ ห้าดาวล้วนโอ้โหเข็มขัดอือหือ เละเป็นขี้นะสำหรับตู้นี้นะ โอเคเราไปตู้บนกันเลยดีกว่านะครับตู้บนเนี่ยอืมก็ไม่คาถาของเฟรุนเหรอ เฟรุนเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะติดกับตัวไหนดีเลยนะมันเป็นตัวของอาธาตุน้ำนะซึ่งผมไม่ได้เล่นธาตุน้ำ โอ้น่าจะ น่าจะเกือบเดือนได้แล้วมั้งก็คือผมได้เอาเจ้าอ่าโพไซดอนออกไปเลยนะโอเค ไปสำหรับตู้นี้นะครับไป สำหรับถ้าได้มาม็อบไซโคก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าน้องม็อบเนี่ยเขามีการเพิ่มความ อ่ากว้างของทักษะนะครับอืม โอ้โหโฮโหห้าดาว โอ้ไม่กระทางเกียรติยศโอ้หมวกไม่มอส ฮึบฮึบอือหือเละเป็นขี้ ไอ ดี หลักก็เละเป็นขี้นะโอเคมี ไอ ดี เดียวที่ได้นั่นก็คือ ไอ ดี ทนายนะครับ โอเคก็ถือว่าเป็นการเปิดกาชาที่เน่าจริงๆนะสำหรับเดือนนี้ โคลาโบเจอร์เดือนนี้ผมคิดว่าผมก็น่าจะเละพอสมควรนะสำหรับเรื่องอากาชานะครับ ผมคิดว่ากาชาที่เละก็คงจะเป็นแค่กาชาเกียร์นะส่วนกาชาอ่าเรนเจอร์เนี่ยผมคิดว่าผมก็ได้บ้างไปปะปายนะครับมีกี่ ไอ ดี ที่ผมได้น่าจะมี ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี อ่าบากินะครับที่ได้นะโอเค ไอ ดี หลักผมก็ได้ฟรีเลนมาแล้วนะเอาตรงก็เป็นคลิปที่อ่าผมบอกว่าไฟล์มันเสียนั่นแหละครับประมาณนั้นนะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะในการเปิดกาชาเนาะผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดกาชาในครั้งนี้นะ เดี๋ยวค่อยเก็บรูบี้แล้วค่อยมาเปิดกันใหม่นะครับโอเคก็ตามล่ากันทั้งเดือนนะครับโอเคใครเปิดกาชาก็ขอให้โชคดีได้ตัวที่ต้องการนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ